Slac ตัวนี้มีโปรตีนแล้วก็ยังมีตัวไคโตซาน นะจัดการดักจับไขมันนะครับ ผงเปลือกอบเชยพวกนี้จะทำหน้าที่ลด การย่อยน้ำตาลพวกแป้งให้เป็นน้ำตาลนะครับมีสารสกัดจากถั่วขาวนะครับมีกรดอะมิโนไทโรซีนตัวนี้ L-carnitine พวกนี้จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องระบบการย่อยแป้งนะย่อยไขมันเพราะฉะนั้นจะบล็อกเอาไว้เป็นการบล็อก และจะทำการไปดักจับคอเลสเตอรอลแล้วก็ LDL ที่ล่องลอยในกระแสเลือดด้วยเพราะฉะนั้น Slac ตัวนี้จะทานเพื่ออะไร1นะครับ ช่วย จัดการบล็อกแป้งบล็อกไขมันไม่ให้มากเกินไปในร่างกายของเราสำหรับผู้ที่ชอบทานอาหารมื้อดึกนะท่านทาน Slac ไว้ก่อนเลยล่วงหน้านะครับแล้วก็คนที่ทานพวกไขมันมากๆจะช่วยป้องกันการเกิดนิ่วในถุงน้ำดี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นนิ่วถุงน้ำดีแล้วถ้าเกิดมีปัญหามากๆตัดถุงน้ำดีไปตอนนี้ท่านทานของมันไม่ได้เลยนะครับและก็ช่วยห้ามให้ร่างกายของท่านเกิดการเผาผลาญได้มากขึ้นก็เป็นการลดเชฟไปในตัวด้วยนะครับนี่คือคุณสมบัติ